สวัสดีจ้า แม่ลำไพเหล่าจันอัน ช่องฟาร์มฮักผักสวนครัวจ้า มื้อนี้มีเวลาจ้า มื้อนี้มีเวลา ฝนตกทำงานบ่ได้จ้า สองมื้อแล้วพี่น้อง ก็เลยสิเอาแปลงผักโซนทางนี้เนาะ แปลงผัก ซุ้มผักโซนทางนี้ให้เบิ่งกันจ้า อันนี้จะเป็นซุ้ม ซุ้มเคยผ่านมาปีหนึ่งแล้วจ้า สองซุ้มนี่ผ่านมาปีหนึ่งแล้ว ปลูกผักได้กินรอบหนึ่งแล้วจ้า จะใส่ฟักทองจ้า ใส่ฟักทองรอบก่อน รอบนี้ว่าจะใส่มะระจ้า ว่าจะเอามะระขึ้นจ้า แล้วแต่เฮาสิปลูกเด้อจ้าเด้อ ปลูกหยังก็ได้เบิดจ้า ใส่เนื้อที่บ่หลายจ้าพี่น้อง โซนตรงนี้ใส่เนื้อที่บ่หลาย แต่ก็เฮ็ดผักได้หลากหลายจ้า สามารถเฮ็ดผักได้หลากหลาย ปลูกใส่กระถางบ้าง ปลูกใส่ฮ้านใส่หยังแบบนี้แหละจ้าพี่น้องเอ้ย จะเฮ็ดฮ้านใส่กระถาง เฮ็ดกระถางแล้วก็จะเฮ็ดฮ้านขึ้นแบบนี้จ้ะ ประหยัดเนื้อที่จ้า ประหยัดเนื้อที่ อันนี้จะเป็นผักกาดขาวแล้วก็กะหล่ำจ้าพี่น้อง คือช่วงนี้ทำผักลำบาก เฮาก็ต้องเฮ็ดใส่กระถางก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ตรงนี้จะเป็นบวกแหนแดงจ้า แล้วก็สามารถปลูกผักไฮโดรได้นำเด้อจ้าเด้อ ผักไฮโดร เฮาสามารถเอาผักไฮโดรมาลงรอยได้ เพราะว่ามันน้ำบ่เลิกจ้า น้ำบ่เลิก ใส่น้ำประมาณค่าฝ่ามือเฮานี่แหละจ้า สามารถเอาผักไฮโดรมาลงรอยน้ำได้ แล้วก็ใส่ปุ๋ย AB ได้เด้อจ้าเด้อ ก็สิบ่ถึงว่าเปลืองดอกจ้า ถ้าเฮาเฮ็ดบวกแบบนี้ เฮาสิใส่ปุ๋ยเคมีก็ได้เด้อจ้าเด้อ ใส่ปุ๋ยเคมีก็ได้ ถ้าบวกใหญ่ๆแบบนี้ใส่ปุ๋ยเคมีได้เด้อจ้า เฮ็ดผักไฮโดร บ่ได้เน้นแต่ว่าปุ๋ย AB เด้อจ้า ใส่ได้ สามารถใส่ได้ แต่ว่าถ้าใส่กล่องน้อยๆคือใส่บ่ได้จ้า เพราะว่ามันสิเฮ็ดให้ผักเปื่อยผักตายจ้าพี่น้อง แต่ว่าคันบวกแบบนี้คือเฮาใส่ปุ๋ยเคมี หรือว่าเฮาสิใส่น้ำหมักจั่งซี้ก็ได้เด้อจ้าเด้อ ใส่ได้จ้า ใส่ได้ ทดลองเบิ่งแล้วจ้า เฮ็ดผ่านมาเป็นปีสองปีแล้วจ้า อันนี้จะเป็นโรงเรือนจ้า โรงเรือนประมาณ 3 เมตร แล้วก็ความยาวก็ประมาณ 10 เมตร ก็ไปเฮ็ดลองเบิ่งเด้อจ้าเด้อ โรงเรือนนี่กันไก่จ้า บ่ได้กันแมลงเด้อจ้าเด้อ เดิมทีก็กันแมลงจ้า เพราะว่าทางเทิงก็ใส่ผ้าขาว ใส่ผ้ายางขาวกันฝน แล้วก็กันแมลงได้นะจ้าเนาะ เดิมทีก็เคยเฮ็ดกันแมลง แต่ว่าทีนี้ผ้าเขาขาดแล้ว แล้วก็รื้อสแลนออก ก็เลยเอาถั่วขึ้นจ้าพี่น้อง ก็เลยกันได้แต่ไก่อย่างเดียวจ้าพี่น้อง กันได้แต่ไก่อย่างเดียว ทางข้างนี่ก็เอาถั่วขึ้นแล้วจ้านี่ เอาถั่วขึ้น จะมีถั่ว จะมีผักต่างๆ มะเขือเทศประมาณนี้แหละจ้าพี่น้อง สามารถปลูกได้หลากหลาย อันนี้ก็จะหว่านผักกวางตุ้งไว้จ้า กำลังเกิดแล้วจ้าพี่น้อง ทางนี้ก็ถั่วขึ้นได้กินหลายรอบแล้วจ้า เอาถั่วขึ้นจ้าพี่น้อง ถั่วขึ้น ปลูกถั่วขึ้น ตรงนี้เห็นที่ว่างๆ สิบ่ปล่อยไว้จ้า มื้อนี้สิเอามะเขือเทศมาใส่แล้วจ้า มะเขือเทศมาเหน็บ คือพื้นที่น้อยๆ ส่ำนี้เฮาสามารถปรับประยุกต์ใช้ให้ได้มีทุกสิ่งทุกอย่างจ้า มีพริก มีถั่ว มีมะเขือเทศ มีผักเข้ามาในสวนตรงนี้น้อยๆ ใช้แต่เนื้อที่น้อยๆ เข้ามานี่สิมีให้กินทุกอย่างจ้า <laughs> ผักปลอดสารจ้า เบิ่ง ปลอดบ่ปลอดเบิ่งเอาเด้อพี่น้อง เพลี้ยจ้า เพลี้ย แต่ว่าวิธีกำจัดเพลี้ยก็มีคือกันแบบอินทรีย์จ้า ใส่กาแฟเด้อจ้าพี่น้อง ใส่กาแฟซองละ 5 บาทเฮานี่ล่ะ ผสมกับน้ำร้อนอุ่นๆ แล้วก็ละลายละลาย แล้วก็เอามาผสมกับน้ำเฮา แล้วก็ฉีดพ่นเด้อจ้าเด้อ วิธีกำจัดง่ายๆ นี่จ้า เนื้อที่น้อยๆ ก็จะมีถั่ว มีพริก มีมะเขือเทศ มีผักประมาณนี้แหละจ้าพี่น้อง ใช้เนื้อที่น้อยๆ ให้เกิดประโยชน์อันสูงสุดจ้าพี่น้อง ช่วงนี้ยังทำผักลำบาก แต่ก็ยังทำได้กินจ้า ถ้าเฮาสิทำแค่กิน เฮาเฮ็ดได้จ้า เฮ็ดได้ แต่ว่าก็บ่ทันได้ขายดอกจ้า เพราะว่ามันก็เฮ็ดหยังบ่ทันได้มากมายเนาะจ้าเนาะ อันนี้ก็จะเป็นซุ้ม จะเอาบวบขึ้นแล้วจ้านี่ เอาบวบ เอามะระ เอาหลายอย่างจ้า หลายอย่าง เฮาปลูกบ่ทันได้ก็เอาปลูกใส่กระถางไว้ก่อนก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ เพาะใส่กระถางไว้ซะก่อนจ้า เป็นบวบ เป็นมะระ เป็นหยังก็ เป็นฟัก เป็นแฟง เฮาก็เพาะใส่กระถางไว้ซะก่อน เดี๋ยวฝนออกเฮาทำงานได้ เฮาก็จั่งค่อยเอาไปลงดินเด้อจ้าพี่น้อง ค่อยไปลงดินพอดีกับเขางามจ้าพี่น้อง พอดีกับเขางาม เพราะว่าช่วงนี้ฝนพายุ โรงเรือนก็รื้อออกแล้วจ้า เดิมทีจะเป็นโรงเรือน จะเป็นแปลงยกแคร่จ้า คุณเห็นบ่พี่น้อง จะเป็นแปลงยกแคร่จ้า ตรงนี้เลยรื้อออกจ้า เพราะว่าเขาก็ผุพังไปตามกาลเวลาเขาจ้านี่ เฮ็ดแปลงยกแคร่แบบนี้อยู่ได้ 2 ปีจ้า อยู่ได้ 2 ปีจ้า เขาก็ผุพังไปตามกาลเวลาเขา แล้วก็เลยม้างลง แล้วก็บ่เฮ็ดจ้า เฮ็ดลงดินเลยจ้าพี่น้อง เฮ็ดลงดินเลย จะเฮ็ดแปลงผักจ้า กำลังจะเคลียร์สถานที่จ้า แต่ว่าฝนก็ยังมาเร่งอยู่ ก็เลยเฮ็ดหยังบ่ได้อิหยังมากมายจ้า อันนี้จะหว่านมะเขือหว่านพริกไว้จ้าพี่น้อง เนื้อที่บ่หลายจ้า โซนนี่ ตรงนี้ใช้เนื้อที่บ่หลายจ้า แต่ว่าสามารถปลูกผักได้หลากหลาย เหลือกินได้ขายจ้าพี่น้อง ปรับประยุกต์ใช้เด้อจ้าพี่น้องเด้อ ปรับประยุกต์ใช้ เนื้อที่เฮาน้อยๆ เฮาก็ปรับประยุกต์ใช้เอาจ้า ทางใดเฮาสิปลูกของได้หลาย เฮาก็เฮ็ดไปจ้าพี่น้อง เฮาจัดระเบียบสวนได้ เฮาจัดระบบระเบียบได้ เฮาก็สามารถปลูกของได้หลากหลายจ้า เนื้อที่น้อยๆ ก็สามารถปลูกของได้ ปลูกผักได้หลากหลาย ได้เหลือกินพู้นละจ้าพี่น้อง ได้ขายทุกสิ่งทุกอย่าง ได้ขายเลยล่ะจ้า อันนี้จะเป็นบวกผักคือกันนะจ้า บวกแหนแดง บวกผักไฮโดรจ้า ผักแพวจ้าพี่น้อง ผักแพว ปลูกแบบไฮโดรแล้วเอามาลงไว้ในนี่ อยู่ได้ 2 ปีแล้วจ้า ตัดออกจ้าพี่น้องนี่ ตัดออก ตัดออกแล้วบ่ถิ่มเด้อจ้าเด้อพี่น้อง ตัดออกแล้วเฮาก็สามารถซำไว้จ้า ตัดออกแล้วก็เฮ็ดเป็นท่อนไว้ สามารถซำแล้วก็แช่น้ำไว้แบบนี้ให้เขาออกราก เฮาจั่งค่อยเอาไปปลูกจ้า เฮาสิไปปลูกลงดิน หรือว่าเฮาสิเฮ็ดแบบไฮโดรคือเก่าก็สำบายจ้า อยู่แบบนี้บ่ได้เฮ็ดหยังกับเขาจ้า เพิ่งมาตัดแต่งออกแล้วก็เอาปุ๋ยหว่านใส่ เดี๋ยวก็เกิดโป่งขึ้นมาให้เฮาตัดขายจ้าพี่น้อง กินบ่เบิดจักอย่างหรอกจ้า จ้า เบิ่งไปเป็นไอเดียไอดอลเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งไปเป็นไอเดีย เบิ่งไปเป็นแนวทางจ้าพี่น้อง ไปปรับประยุกต์ใช้ในฮั้วในสวน เริ่มทำแปลงแล้วจ้า เฮ็ดก่อนก็ได้ขายแต่หัวปี ได้ขายใส่เกี่ยวข้าวจ้าพี่น้อง กินบ่เบิดจักอย่างดอกจ้า กินบ่เบิดดอก ปลูกน้อยก็กินบ่เบิด <laughs> ได้ขายคือเก่าจ้า มันเป็นกำไรเฮา กำไรความสุข <laughs> เฮ็ดไปนำ ได้ความสุขไปนำจ้า ได้ม่วน เฮ็ดเกษตรม่วนไปหน้าพี่น้อง แฮ่งเฮ็ดเท่าใดแฮ่งม่วนจ้า ทั้งได้ม่วน ทั้งได้ความสุข ทั้งได้อยู่ได้กิน ทั้งได้ซื้อได้ขาย ได้กำไร กำไรชีวิตเด้อพี่น้องเด้อ จ้า มื้อนี้ก็นำเสนอส่ำนี้แหละเนาะพี่น้องเนาะ นำเสนอให้เบิ่งเพื่อไปเป็นไอเดีย เบิ่งไปปรับประยุกต์ใช้ในฮั้วในสวนเด้อจ้าพี่น้องเด้อ ว่าปลูกแบบใด เฮ็ดแบบใด ช่วงใด ฤดูใด เฮ็ดแบบใดมันสิได้อยู่ได้กิน เฮาก็ปรับประยุกต์ใช้ เฮ็ดไปจ้าพี่น้อง เฮ็ดไป พิกัด พิกัดอยู่นี่ก็อยู่บ้านดุนเลาไซทองเด้อจ้าเด้อ พิกัดผู้ใด บางคนเพิ่นก็สิว่า พิกัดอยู่ไสน้อ ว่าซั่น พิกัดอยู่บ้านดุนเลาไซทอง ตำบลจำปี อำเภอศรีธาตุ จังหวัดอุดรจ้า อยู่นี่จังหวัดอุดรเด้อจ้าเด้อ สวนแม่ลำไพเด้อจ้าเด้อ ถ้าผู้ใดอยากไปมาหาแวะ อยากมาเยี่ยมมาชมมาเล่นมาเบิ่งหาประสบการณ์ อยากมาแลกเปลี่ยนความรู้ก็มากันได้เด้อจ้าเด้อ มากันได้เด้อ บ้านดุนเลาไซทอง ตำบลจำปี อำเภอศรีธาตุ จังหวัดอุดรจ้า พ่อแม่พี่น้อง สุดท้ายก็สิขอจากพ่อแม่พี่น้องไปเพียงแค่นี้เนาะจ้าเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ถ้าถูกอกถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายๆ สำหรับผู้ที่มาติดตามจ้า มาติดตามมารับชม ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้าเด้อ สวัสดีค่ะ